ฝากด้วยครับรวมถึงซิงเกิล LYKN นะครับ ทุกซิงเกิลเลยครับ LYKN Official นะครับผม เพลงล่าสุดอย่างเพลง Like You ก็ได้คนแต่งเนื้อสุดพิเศษด้วย
พิเศษ
อย่างคุณตุ้ยชยะ
ทอน
ธร ก็เป็นเรียกว่าเป็น เขาเรียกนักเขียนมือ
ไม่
ทอง ผู้แต่งเพลง Like You ที่มีเนื้อหากิน
ใจ
กินตับเพลง
มีมีมีได้อยากพูดถึงเพลงนี้ไหมฮะมีได้อยากพูดถึงเพลงนี้ไหม
ก็เพลงนี้เป็นเพลงขอบคุณแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเนื้อหาจะประมาณว่าคือถ้าเราไม่มีแฟนคลับอะไรแค่ก็น่าจะแบบไม่ได้มีความสุขถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
เราประสบความสำเร็จได้ก็เพราะทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเป็นเพลง Like You นะครับ
จริงๆเป็นครั้งแรกป่ะคะ ลงมา
เฮ้ย
แต่
จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็มีส่วนร่วมบ้าง
หลายหลายเพลงแล้วนะ
อย่างเพลงดึกมากแล้วก็สิทธิ์รับวิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไอะอย่างเพลง LYKN อ่ะก็เคย
เก่ง
ที่มีส่วนร่วมก็คือเพลงฉ่ำครับแล้วก็เพลงพุ่งกับหยอกไม่หลอกก็มีไปแบบแตะๆบ้างแต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นเพลงฉ่ำครับหลักๆแล้วก็เพลงนี้คือได้มาแบบแต่งทั้งเพลงเต็มตัวคือได้
เออ
compose ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้จะแต่ง lyric อย่างเดียวแต่ว่าเพลงนี้คือได้ compose ด้วยแล้วก็มีพี่แกงช่วย produce ให้
ถามเพื่อนๆในวงค่ะตอนที่เขาแต่งมาทั้งหมดแล้วเอามาให้ดู ความรู้สึกแรกคืออะไรเพราะมันเต็มเพลงเลยเนาะ
ตอนแรกผมฟังก็ผมชอบนะครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มีความหมายดีเนื้อเนื้อเพลงมันก็เขียนถึงแฟนๆทุกคนนะครับตุ้ยก็เขียนจากที่เขา
คือไปตุ้ยให้คุณได้
คืออะไรคืออะไรตุ้ย
ไม่มีไร
นั่นแหละน้องก็เขียนจากใจจริงๆแล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนได้ฟังใช่แล้วพอผมฟังก็ผมชอบอะครับแต่น้องมันตอนแรกมันก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบมันจะเพราะหรือเปล่ามันจะผ่านหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ได้พี่แกงช่วยปรับแต่งให้จนออกมาเป็น perfect version
จะผ่านไหมจะผ่านไหม เกาเกลาอย่างเงี้ย ใช่เพราะตอนแรกผมฟังรู้สึกว่ามันเหมือน reference แบบว่าแบบโอ เอส ที จากซีรีส์เกาหลี
เออ
feel นั้นเลยแบบแซมคิมอะไรอย่างเงี้ย
Yes sir เอ้ยคุณอย่าไปพูดเยอะ
ที่จริงแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆเออเป็นเรียกว่าไอดอล
ไอดอลไอดอล
Inspiration
ครับผม
แต่เรามีแชร์ไหมคะเพราะมันเป็นเพลงที่เราอยากมอบให้แฟนๆได้มีแชร์ไหมคะว่าแบบเราอยากให้ถ่ายทอดความรู้สึกเป็นแบบไหนให้เขา
เออผมคิดว่าตุ้ยเรียบเรียงมาดีมากเลยครับ เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เอ้าเอ้าผมพูดจริงๆ ผมรู้สึกว่าเป็น
เออ
เป็นแบบคำพูดที่แทนใจพวกเราทั้งหมดเลยแบบพวกเราไม่ต้องไปแตะอะไรเลยตุ้ยรู้ดีที่สุดอยู่แก่ใจ
คือก็จะมีตอนอัดที่แบบว่าแต่ละคนอยากร้องยังไงก็แบบทุกคนก็จะมีสไตล์การร้องของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมแต่งมาผมก็ค่อนข้างวางไว้ประมาณนึงว่าจะให้ใครร้องท่อนไหนอะไรเงี้ยก็แบบจะวางว่าท่อนเนี้ยน่าจะเป็นคนนี้ร้องน่าจะแบบหมายถึงว่าถ้าให้สมมติท่อน
เออ
pre-hook เป็นเลโก้อะถ้าเป็นคนอื่นร้องก็จะไม่พอท่อนเลโก้ร้อง pre-hook แบบเราก็คิดมา
เออภูมิใจไหมคะพี่คนนี้ได้ก็ภูมิใจ
ภูมิใจไหมครับพี่คนนี้
ไม่เขาถามเธอ
เขาถามคุณ
เอาตอบแบบออกสื่อ
เออ อ่าตอบ
ไม่ต้องออกสื่อก็จะบอกว่าภูมิใจครับผม
เออ
อยู่แล้วก็
ขนลุกแวบ
อย่างอย่างที่บอกครับว่าเราทั้งหมดก็ผ่านการคัดเลือกมาจากรายการ Survivor อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการคัดเลือกมันก็มีอะไรที่เขาก็น่าจะมองเห็นอะไรสักอย่างในตัวของพวกเราอย่างเงี้ยครับผมก็ ทุกวันนี้เป็นเหมือนบทพิสูจน์ให้พวกเรา คุณค่าและคู่ควรกับสิ่งที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้ดีกว่าครับผมทุกคนก็มี skill ที่เด่นในแต่ละทางอย่างเงี้ยครับผมซึ่งอย่างทางนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากกับวงในอนาคตจะทำให้ LYKN ได้มีเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นลายเซ็นของตัวเองด้วย ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมากครับผม
ก่อนที่หลัง อ่านอกจาก ซีรีส์
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออในฐานะนักแสดงห้า
เขาดาวเลยเลย
ใกล้แล้วใกล้
ท่าน
ใกล้แล้วครับ
แล้ว
เออ
ไม่นานเกินรอ
บอกเลยว่าที่อยู่ทุกวันที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นนักแสดงและเป็นศิลปินด้วย
เอ
เฮ้ย
อโอ้โห
คุยคุยขิงเลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ซีรีส์ชื่อ Tempo Heart That Skip a Beat
เออ
ก็เมื่อวานได้ปล่อยเอ่อ
เขาเรียกว่าเป็น เหมือนแบบ
intro intro
ไป
การ
interlude
โชว์ครับใช่
เตรียมตัว
เตรียมเตรียมตัว
เตรียมตัวไม่ก็คือ
อี พี ศูนย์
อี พีศูนย์นั่นเอง
เป็นการแบบว่าเป็นการแบบว่ารีวิวว่าแต่ละคนแต่ละตัวละครเป็นยังไงบ้างแบบนิสัยเป็นยังไง แล้วก็เอ่อแต่ละคนมีนิสัยยังไงอะไร
ใช่ ครับผม
เป็นเกริ่นเกริ่นปมปมตัวละครเล็กน้อย
อ่า
พอให้แบบทุกคนได้ได้รู้จักว่า อี พี หนึ่งจะเจออะไรบ้าง
ใช่
ในซีรีส์จะเจอแต่ละคนยังไงบ้างครับผม
เพราะว่า อีพี หนึ่งก็ week หน้าแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเพราะพวกเราตอนนี้ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วเหลือแค่คิวเดียว
มีอะไร
คิวเดียว
เท่านั้นใช่
ไม่เนี่ยเขาปิดตัว
อ๋อ
สามคนนี้เป็นแล้วครับ
เขาปิดตัวละครเรียบร้อยแล้ว
ปิดตัวละครแล้ว
เหลือสองคน
เอาเอาเราสบายไปแล้วเหรอ
สองนอก
ใช
สบายแล้ว
่
จริงๆก็ไม่ยังแต่ว่าแต่ก็เรียกว่าสบายแล้ว
ยังครับ
เรียกว่ารอเจอทุกคนที่ first อีพี
เรียกว่าเรียกว่าปิดบทดีกว่า แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นปิดฉาก
อ่า
อ่า
ซึ่งเราจะมี first อี พี ด้วยเราจะมี first อี พี ด้วยสำหรับ
ถูกต้อง
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ที่ เอส เอฟ Central World นะครับผมก็บัตรโซเอาไป
บัตรขายหมดแล้วด้วย
ใช่สองแล้ว
แล้วในเวลารวดเร็วก็
แล้วเจอกันได้ครับเจอกันได้
ใครมีบัตรก็อยากให้มาเจอกันเยอะๆนะครับผม
เพราะว่าตกใจเหมือนกันตอนแรกเนี่ย ว่าทำไมมันถึงโซเอาเร็วขนาดนี้จะพูดอะไรนะพูดอะไร
เออ
ไม่ไม่จะบอกว่าใครที่ไม่มีบัตรก็รอติดตามได้ใน จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับแล้วก็
เออ
Netflix
ได้ดูเมื่อไหร่
สิบสามธันวาคมนี้ครับใช่ก็เอ่อสองทุ่มครึ่งครับ
สิบสามธันวาได้เลยครับ อี พี แรก
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็สามทุ่มครึ่งเวลาที่ Netflix
เออ
เล่นกับเนี่ยเล่นห้าคนแล้วก็มี พี เอส แล้วก็หลายๆคนเลยครับใช่ที่ที่แสดง
ใช่
ชอบไหมคะ การแสดง พอได้มาลองแล้วอ่ะ
ผมว่าก็สนุกเลยนะครับมันเป็นอีกแนวหนึ่งที่เรายังไม่เคยทำจริงๆแล้วก็มันค่อนข้างต่างกับการมา perform บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันปกติเรา perform บนเวทีคือเราต้องมองกล้องทุกกล้องอะไรพอไปถ่ายจริงๆเหมือน
เราตลกก็
ห้ามมองกล้อง
แบบ เหมือนเราลืมไปว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้าเราแล้วบางทีมา perform ก็เอ๊ะลืมมองกล้องอะไรอย่างเงี้ยลองดู
ใช่มันก็ต้องแบบแยกแยะนิดนึงเลย
ใช่
แบ่งแบ่งสองโลกนิดนึง แบ่งสองโลกนิดนึงครับผม
นี่เลโก้ต้องทำได้ดี
เลโก้ต้องทำให้ดี อันนี้คือความคาดหวังของเสียง
ในละครอันนี้
อันนี้คือเสียงคอมเมนต์เริ่มมาแล้วเหรอ คอมเมนต์เริ่มมาแล้วก็อ่าเรียกว่าเต็มที่แล้วกันเต็มที่กับซีรีส์เรื่องแรกของตัวเองมากเลยครับ ก็ยังไงก็ หวังว่าจะทุกคนจะชอบ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบททุกอย่างก็เขียนออกมาให้เป็นพวกเราในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แฟนคลับจะต้อง ภูมิใจแล้วกัน ใช
นึก่ว่าเลโก้มีแบบเออมีรุ่นพี่ที่เคยรับแสดงมาแนะนำอะไรอย่างงี้
พี่ๆใน จี เอ็ม ที วี เหรอฮะ
ไม่รู้
ครับก็เรียกได้ว่าแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ได้รับรับคำแนะนำจากพี่ๆในค่ายเยอะแยะครับผมเรื่องการแสดงซีรีส์กันเตรียมตัวกันแสดง
พูดไปสิคุณมอง
ซีรีส์
มันตะกุกตะกักอะไรขนาดนั้น
มันก็เลยต้องเรียกว่าเรียกว่าค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่าดำเนินไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณคุณครูของพวกเราทุกคนนะครับผมครับ
พี่ๆเขาต้องมองเราขนาดนั้น
ลุ้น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 ตอนน้องพูดอยู่ก็ให้ความสนใจ
เริ่มจากตุ้ยก่อน
ครับ
งานนี้ฟัง
ไม่ใช่
ทำอะไรนะ
งานนี้
อ๋อพี่นานี้
พี่นานี้
เออ
ครับผม
เออทำให้สกายโกรธว่าเรา
อ๋อ คือผมบอกเลยว่าเอ่อแฟนด้อมทุกคนนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้ คือวันนั้นนะพี่นานีเขาทรายอยู่ ซึ่งเราก็เห็นว่าเอ้ยเขาทรายมันแบบมันเขาเราเราเหงาละเขาไม่เหงาหรอกเราเราเหงา เราก็เลยแบบเข้าไป แล้วมันมีกีตาร์อยู่ซึ่งวิลเลียมน่าจะรู้ดีว่าผมเนี่ยว่างเป็นร้องขยับเป็นเต้นนะครับผมนอนเป็น beatbox อยู่แล้ว ซึ่งวันนั้นว่างก็เลยไปร้องเพลงให้พี่นานีฟัง ส่วนหลังจากนั้นผมขอเอ่อหยุดเล่น X หนึ่งอาทิตย์ครับ พอยังไม่ทราบเรื่องราวใช่ไหมพี่องค์
แล้วเป็นไงพอเรื่องราวมันออกมาแล้วเราเป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนเหมือนพี่เต
ก็ พี่เตอีกแล้ว ก็
<laughs>
เออผม เป็นกลางแล้วกัน ผมรักพี่นานีและรักพี่สกายครับ แต่ผมรักตัวเองมากกว่าครับ
อ่ะถัดมาที่ฮง
เราต้องเลือกแล้ว
เมื่อวานแล้วซูเปอร์แมนลอยไปแล้ว
ครับผม
ไม่มีชื่อ unit ด้วยนี่ใช่ไหม
unit ว่าอะไรเราอ่ะเป็นแกนนำแล้ว
หงนิกายหงนิกาย
ไม่เขาเป็นฮงชีนิกาย
อ๋อฮงชีนิกาย
แต่ถ้าถ้าเป็นนินิกายฮงชีพระพุทธศาสนาก็น่าจะเรียกตัวไปด้วย
อ่าเป็นนิหงชีนิกายแล้วกันดีกว่า
safe safe ไปก่อน
ครับผมอะไรครับ
เป็นไงบ้างที่คลิปซูเปอร์แมนมันลอยไปแล้วมันมีความ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า เรียกว่าสำเร็จดีกว่าครับ
ทำไมเป็นความตั้งใจหรือว่าอะไร
ไม่เพราะว่า ซูเปอร์แมนบินได้
อ๋อ
ว่าคลิปแล้วถ้าคลิปมันบินไปแล้วก็ผมว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ก็ถือว่ามองโลกในแง่ดี
ทุกแต่ว่าก็ยังมีคลิปแบบจากแฟนๆที่ cap ไว้แบบคอยเป็น
หลักฐานให้คนเบื้องหลั
หลักฐาน ให้คน ให้คนรุ่นหลังดูอะไรเงี้ยใช่
จริงๆเรายอมรับเราเป็นหัวหน้าด้อมไหม
ไม่ใช่ครับ
อุ้ย
เขาก็เป็น
ใคร
เขาก็เป็นเพื่อนกันนี่ครับ
เออแต่ว่าเราดูแบบว่าสายตาท่าทางเราดูแบบว่า
เอาผมก็ ก็เห็นพี่สองคนเป็นเพื่อนรักกันมันก็ดีแล้วนี่ครับ
เราก็อยากเป็นเพื่อนเขาด้วยเราไม่มีเพื่อน
เรา เออเราก็อยากเป็นเพื่อนด้วยเราไม่ค่อยมีเพื่อน ใช่
คือจะ support ไปเรื่อย
คือจริงๆผมรู้สึกว่า ตอนแรกอะตอนแรกที่รู้จักพี่อันนี้ค่อนข้างจะแบบกลัวๆนิดนึงรู้สึกว่าพี่เขามาดเยอะมาก
อ่า
ออร่ามันออร่ามัน
พุ่งมันพุ่ง
ออร่ามันพุ่งมากอะไรอย่างนี้แต่พอไปรู้จักพี่เขาพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยครับแบบว่า แบบทุกทุกอย่างเลยน่ารักมาก แล้วก็พี่สกายด้วย คือผมไม่ต้องมองก็รู้เพราะว่าผมสวนกุหลาบกับพี่สกาย
อ่านี่แบบเชื่อมกันอยู่
ใช่ก็เลยแบบว่าเป็นสองคนที่ผมแบบเอ็นดูมากๆเลยครับใช่
ครับพี่หง
พี่เขาน่าจะดีใจครับ
ๆมาที่เลโก้
เอ้ย
กับไดมอนด์
ล่าสุดไดมอนด์เล่นเกมแล้วเหมือนเขาให้เลือกว่าสมมติเลือกว่าเอ่อเอ่อวิลเลียมหรือนัทใช่ไหมแล้วก็มันมีชื่อ เลโก้อันนี้ไดมอนด์เขาก็เลือกเลโก้เลโก้เลโก้ เออ
ผมว่ามันคือ ความสนิทสดใหม่ละกันครับผมเพิ่งเพิ่งสนิทกันก็เลย ก็เลยเอ่อน่าจะ mention บ่อยนึกถึงบ่อยครับผมยังไงก็ ก็ดีใจครับ
ที่ไปหาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
ก็มีโอกาสมันนานนานๆทีด้วยครับเพราะว่าวันนั้นก็ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ LYKN ก็มีงานเยอะมากเลยครับผมพอวันมีวันว่างก็มีคนพาไปเที่ยวก็ดีใจครับ
เอาพี่พี่
ก็ทำงานมาด้วยกันเขาก็เหนื่อยไงครับ
ชอบการแตะบ่า
แล้วมีสายตาเรา
ชอบการแตะบ่า
เลโก้อะครับ
พี่นัทพี่นัทแบบไม่มีสิทธิ์ตอบนะ
สะดุ้งเลยว่า
ไม่แต่ ก็ก็เรียกว่ามีการชักชวนมาเรียบร้อยแล้ว มีคุยมากันมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนิดนึงครับผมวันว่างตรงกันพอดี อยากมีเพื่อนครับผมใช่
แต่หลายคนแซวว่าแบบถ้าเกิดจับเล่นซีรีส์ด้วยกัน สุดท้ายไหม
อยาก collab ไหม
อยาก collab เล่นซีรีส์
ก็ต้องดูว่าซีรีส์เป็นบทบาทประมาณไหนอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมถ้าเกิดบทบาทเป็นอะไรที่เลโก้ได้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆทำให้ตัวเองเก่งขึ้นก็ไม่ติดครับ ก็คือให้เล่นเป็นนั่นสตันแมน
เป็นตันแมน
สตันแมน
ทอมครูซ
เราคือบทหมาหายอย่างเงี้ยก็ได้น่าเล่นดีฮะอยากเล่นดี
อ่ะ อ่ะนะคะล่าสุดมีรูปเราที่แบบนางเอกเอามาจับเปรียบเทียบกับยาดา อ่ะพี่นัท
ผมแอบเห็นอยู่เหมือนกันแอบเห็นเพื่อนส่งมาเยอะมาก
เอาเป็นไงบ้าง
คือส่งมาผมก็งงมาก เอ๊ะ ผมไปกับพี่อาดาตอนไหนเดี๋ยวว่าไม่ก็คือมันเป็นรูปที่ผมไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปที่จริงผมไปกับครอบครัวด้วย แล้วก็ เหมือนทำไมรูปมันเหมือนกันขนาดนี้ผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าแฟนคลับไปตัดคือเก่งมากคือ จริงๆมาคนละที่ด้วยมั้งผมคิดว่าเพราะผมไปที่นู่นมันก็ไม่ได้ location คือไม่คุ้นเลยว่าแบบเป็นที่เดียวกับพี่ญาดาแล้วก็พอเห็นเขาตัดมาก็ งงจริงอะแบบทุกคนเพื่อนผมส่งมาเยอะมากแล้วผมแบบ เดี๋ยวก่อนคือไม่มีอะไรเลยจริงๆคือแล้วพี่ญาดาก็ทักมาหาเหมือนกันว่าแบบเออ โดนถามเหมือนกันเขาก็งงว่าแบบเออทำไม เราเราเห็นคลิปหรือยังแต่จริงๆแล้วผมก็เห็นแล้วผมก็บอกเขาไปว่าโอเคไม่มีอะไรชิลมากไม่มีอะไรเลยก็เราก็ร่วมงานกันเสร็จก็ไม่มีอะไรหรอกแยกย้าย
แต่ว่ารู้จักกับพี่เขาตอนที่เขามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้เรา
ใช่ใช่
รู้ไหมเขาจับเปรียบเทียบกันใน account นั้นในคลิปนั้นน่ะ
อะไรนะฮะ
เปรียบเทียบตั้งแต่ location ยันกระเป๋า
จับเออจับผิดเยอะมาก
จริงๆใบนั้นคือผมเห็นคนใช้เยอะอยู่ และแฟนคลับเก่งมากจับตัดต่อเนียนมากผมยังงงเหมือนกัน
สเปคไหมคะ
อะไรนะฮะ
สเปคไหม
ก็พี่เขาก็นิสัยดีครับน่ารักดีครับ
หลังจากเขาทักมาแล้วได้คุยกันมากขึ้นไหม
อ๋อ
หลังจากที่เขาทักมามีการได้คุยกันมากขึ้นไหม
ไม่มีอะไรครับก็บอกเฉยๆว่าผมโอเคชิวๆเพราะพี่เขาคงก็คิดว่าเราคิดว่าเราไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ผมก็บอกแบบไม่มีอะไร
อ่ะอย่าง อ่ะ
ผมมีไปโทรกับใครอีก
ยังไม่ได้ถามอย่าร้อนตัว
เอ้า เรามีเรามีใครเหรอโอเค
จริงๆนะ คดีคดีอ๋อเรื่องบ้านครับตอนนี้ก็เอ่อยังมันจับได้แล้ว จับได้เรียบร้อยแล้วครับก็คือแต่ว่ายังเอ่อยังไม่ได้ของคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังเหลือนาฬิกา กระเป๋าแล้วก็ของต่างๆพวกเครื่องพระอย่างเงี้ย ที่ยังไม่ได้ได้กลับมาแค่ กีตาร์อย่างเดียวเลยครับ
ได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ
ได้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์คะจากที่หายไป
ตีไปกี่เปอร์เซ็นต์อะผมว่าหายประมาณสี่ห้าอย่างได้กลับมาอย่างเดียว ใช่ใช่
ยี่สิบ
ใช่ซึ่งแบบเออแต่ เออเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยเขาไม่ได้ขโมยนาฬิกาหรือว่าเครื่องพระไปแต่ว่า คือด้วยความที่เราพ่อผมบอกว่าวางไว้ตรงนั้นตลอดใช่แล้วแบบว่ามันหายไปมันแบบมันไม่ใช่ที่ที่คุ้นเคยอะไรเงี้ยคือแบบ คือมันหายไปแล้วเรารู้เรารู้เรารู้กันเอง
แต่มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นไหมคะเพราะว่าตอนแรกเหมือนเราห่วงว่าแบบพ่อกลับพ่อแม่กลับไปอยู่แล้วแบบ
ใช่ก็เออเหมือนตอนนี้ก็ ผมก็แบบว่าคอยดูแบบว่า บอกพ่อว่าให้แบบว่าตั้งระบบความปลอดภัยให้ เคร่งมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็กล้องวงจรปิดให้เยอะมากขึ้นแต่ตอนแรกมีประมาณเจ็ดแปดตัวก็แบบเพิ่มไปเป็นสิบตัวไปเลยอะไรเงี้ยทุกห้องให้มีหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อยู่ซับหน้าของเอาก็ได้เช็ดเช็ด
หน้าก่อน